ลงทะเลเนาะพี่น้องเนาะ จักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลงทะเลเนี่ย นั่น
ออกเดินทางก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวัง
สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่ทุกคนนะครับจ่ากวางชาแนลพบพ้อกับพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องเอา
ที่ยังมีอยู่
ตำหอยแครงพี่น้อง นี่ ตำหอยแครง ไส้ใหญ่เติบอยู่พี่น้องว้าสีสันคือยังถือใจครับแต่เนาะพี่น้องเนาะผักบุ้งเนี่ยโหระพาเนี่ย หมากลิ้นฟ้าพี่น้อง <laughs> แล้วก็ดอกคาผักกูดแล้วก็กระเทียมโทนพี่น้อง มา ตำหอยแครงกับจ่ากวางยับใส่เนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมา เอา ใจแรกกับปึกเลยพี่น้อง เคลียร์ใส่ เนาะพี่น้องมันจังสิ ถือใจหลาย <laughs> นั่นสามหน่วย แซ่บพี่น้อง <laughs> ลงทะเลเนาะพี่น้องเนาะ จักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลงทะเลเนี่ย นั่น นั่งถือมดบ่พี่น้อง <laughs> มดก็ยังกัดหลังจ่ากวาง นั่งถือมดละมั้งเนี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยเด้อครับบรรยากาศของจ่ากวาง อันบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่า หาพื้นที่ให้มันเหมาะสมเนาะพี่น้อง แค่ใส่ไปเนาะพี่น้อง จังสิ <laughs> สดเอา <laughs> สดจากกวางที่สดเอานั่น เอานี่ดู บ่ปานใดพี่น้อง พี่น้องเคยถามจากกวางว่า ระหว่างหมากลิ้นฟ้า กับหมากมะระ อันใดขมกว่ากันดีครับ จากกวางมอบให้ หมากมะระได้พี่น้อง ถ้าแม่นผู้เพิ่นมักแบบ เครื่องสุกเครื่องดิบเนาะหอยกะสิ น้ำเดือดๆแน่ก็ทิ่มปุ๊ลงไปโลด พอดีปั๊บโลดติพี่น้อง ผู้ <laughs> เพิ่นมักแบบ เครื่องสุกเครื่องดิบเนาะ ถ้าเปิดฝามาแล้วแบบนี้ก็กินง่ายครับพี่น้อง โหระพา นัวนัว คักขนาด <laughs> ตักใส่สดทีเดียวเนาะ จ่ากวางมันคนกินผักเก่งเลยครับพี่น้องเป็นคนมักผัก เวลาขันเป็นพวกพริกพวกหยังพวกตำป่นตำแจ่วนี่ ขันบ่มีผักเนี่ย <laughs> มันบ่ครบองค์ประกอบไหมครับ <laughs> แม่นี่ครับพี่น้องคนมักกินผัก พี่น้องบางทีก็ว่ากินผักเป็นตาแซ่บเป็นคนมักกินผักครับพี่น้อง มันได้อรรถรสหลายรสชาติเนาะ แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับ ตำหอยแครง ดนๆจังวนมาทีหนึ่งนะครับเนาะ แก้มกับกระเทียมโทนนี่ก็แห้งถืกใจหลายคักตะนาย อันนี้ก็รสชาติที่เวลาเขากินเผ็ดเข้าไปเนี่ยมันสิออกเผ็ดฮ้อนแน่เนาะพี่น้องเนาะยังอยู่ในพื้นที่เก่าอยู่ครับ เนาะเอาบรรยากาศข้างหลังนี่ <laughs> แสงมันเข้าทางนี่ น่าสิพอดีอยู่ครับพี่น้องครับเอาไว้ตำนี้เนาะพี่น้องเนาะพบปะกับจ่ากวางชาแนลใหม่นะครับเนาะขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับ กับข้าวกับน้ำหมุนวนเปลี่ยนไปนะครับเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาฮอด 80,000 ซับสไครบ์แล้วครับพี่น้องครับขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปขอบพระคุณพี่น้องอยู่ใน 80,000 ซับสไครบ์นี่ แต่ยังคิดบ่ออกอยู่พี่น้องครับเดี๋ยว จ่ากวางไปเตรียมตัวกันครับว่าสิเอาแบบใดมาฝากพี่น้องนะครับคือเก่าครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมคลิปจ่ากวางมืออื่นจ่ากวางเจ้ากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่น้องอีก พบกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ